สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Pixel นะครับ ก็ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอวันนี้เราจะพาไปดูว่ากิจกรรมในในหนึ่งวันเนี่ย เราใช้พลังงานใช้ energy ในการทำอะไรบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ โคพาม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนเราจะเข้าไปดูเนื้อหา อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราอัปเดตเข้ามาในช่องนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปดูเนื้อหาในคลิปเลย อย่างที่เราบอกกันไว้ต้นคลิปนะครับ ว่าวันนี้เราจะพาไปดูกิจกรรมว่าวันหนึ่งเนี่ยเราใช้ Energy ในในอ่าโปรเจกต์เกม Pixel นะครับทำอะไรบ้าง ก็ก่อนอื่นเลยเราก็ควรที่จะไล่เก็บ อ่าของที่อยู่ในเมืองก่อนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกไข่เส้นด้ายหรือว่าของทำเหมืองน้ำผึ้งอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไล่เก็บพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน นะครับอ่ะเนี่ยนะครับ พอไล่เก็บไปปุ๊บ พวกนี้มันจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งอ่ะรวมถึงตัดตัดต้นไม้ด้วยนะครับ เรามาตัดต้นไม้เก็บซอฟต์วูดในเมืองเนี่ยมีอยู่จุดเดียว แต่ต้นไม้เนี่ยจะใช้เวลานานกว่าอย่างอื่นนะครับ โอเคเราก็ตัดเก็บไปโอเคเรียบร้อย แล้วก็เนี่ยครับมาไล่เก็บเสียจุดเลยเหมือง แต่ก่อนอื่นเลยต้องต้องบอกก่อนว่าการที่จะได้ฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยต้องอ่ามีเงิน coin ในในเกมนะครับ เอามาซื้ออย่างเหมืองเนี่ยก็คือเราต้องมีมี drill มีตัวแท่นขุดเอามาใส่เอาไว้มันถึงจะขุดได้นะครับเพิ่มต่อไปก็เก็บไข่ไก่ไก่นี่ก็เหมือนกันก็ต้องซื้อไก่มาวางเอาไว้นะครับโอเค แล้วก็เหลือน้ำผึ้งผึ้งเราก็ต้องซื้อนางพญาผึ้งมาไว้ในในรังมันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย energy ที่เหลือเราก็ เนี่ยครับอาจจะมาปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆทิ้งเอาไว้ก็ได้ หรือถ้าเหลือเยอะเนี่ยก็สามารถปลูกอะไรที่เกี่ยวกับ ตัว quest ของเราได้นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือการอ่า อ่าหมายถึงเก็บไข่ไก่หรือว่าไปเก็บน้ำผึ้งเก็บแร่เนี่ย ตามจุดที่เราเอาไปวางไว้ในใน land ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันโอเคส่วนอีกส่วนหนึ่งในในแต่ละวันเนี่ยมันมีจุดที่รับของฟรีได้นะครับมันก็จะเป็นพวก เนี่ยอันนี้ก็คือเป็น pumpkin เป็น pumpkin seed เป็นอ่า เมล็ดเมล็ดฟักทองนะครับแต่อันนี้ของผม ยังยังไม่ถึงเวลา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็จะมี Candy Seed เป็นเมล็ด ของเนี่ยนะครับ ตู้เนี้ยเหมือนกัน แล้วก็สามารถเอามาปลูกได้ นะครับ ตรงนี้ต้องเก็บได้ทุกวัน มันจะออกมาเป็นแบบเนี้ย สุ่มเป็นสามแบบ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เราต้องไปเล่นเกมเพื่อไปรับเป็นตั๋ว ticket ก็คือด้านบนตรงนี้ อันนี้มันจะเข้ามาเล่นได้ทุกแปดชั่วโมงตรงนี้นะครับ บัม เนี่ย อันเนี้ย ปึ๊บ เข้าไปเลยนะครับ แล้วมากดตรงปุ่ม start ตรงนี้ แล้วก็มาตีไอหัวฟักทองพวกเนี้ย เดินไล่ตีไป ในเวลาหนึ่งนาทีก็ตีให้ได้เยอะที่สุดแค่นั้นเอง แล้วก็มากด collect ตรงนี้แล้วก็ exit ออกไป อ่าเดี๋ยวเราไปเก็บของตามแลนด์ต่างๆก่อนดีกว่า เพราะว่าจริงๆมันมีจุดรับของฟรีจุดหนึ่งแต่เดี๋ยวเราค่อยมาเอา ตรงนั้นรู้สึกว่าเวลามันยัง ไม่ถึงเหมือนกันนะครับของผมอ่ะ ตรงนั้นมันจะสุ่มได้เป็น อ่า popberry seed หรือไม่ก็ได้ได้ไก่อะไรอย่างเงี้ย อืมนะจุดตามแลนที่เขาดิดไว้นะครับ ก็มามาเก็บของได้มาปลูก พืชมาอะไรอย่างเงี้ยได้ อันนี้ก็อยู่ที่ energy ที่เหลือของเราด้วย ของผมเหลือน้อยเดี๋ยวกลับเมืองก่อน โอเคนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผม พูดถึงไว้เมื่อกี้นะครับ ว่ามีจุดรับของฟรีได้ต่อวันอีกจุดนึง คือ post office ตรงนี้แหละ ใน post office เนี่ยก็จะมีของฟรีแต่ของผมเวลา น่าจะยังไม่ไม่ครบเนี่ยโหเหลือสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับได้ต่อวันครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง โอเคตรงนี้ก็มีกล่องเป็น storage ของเราด้วย อ่ะสิ่งที่เหลือที่เรายังทำได้เนี่ยจริงๆก็คือ เราควรที่จะไปดูใน order นะครับ order order daily ของวันเนี่ยว่าวันนี้มีอะไรให้เราส่งมั่ง ถ้าเป็นพวก อ่า seed ง่ายๆ เป็นพวกแบบของง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็พอมีออเดอร์เราก็ไปปลูกแล้วเอามาส่งแค่นั้นเอง หรือถ้า เราอ่า energy เหลือเราก็ปลูกไอ้พวกที่มันมีออเดอร์ขึ้นมาบ่อยๆเนี่ยปลูกทิ้งเอาไว้เลยนะครับ ก็พอมีออเดอร์ปุ๊บเราก็สามารถส่งได้เลย แต่ว่าส่วนใหญ่อะผมอยากให้เก็บเอาไว้ส่งออเดอร์ที่มันได้ reward เป็น เป็นเป็นอ่า พิกเซลดอลลาร์มากกว่า หรือเพชรสีเขียวเนี่ย มันก็ จะตอบโจทย์เรามากกว่า แต่ว่าเงิน coin นี่ก็ จำเป็นเหมือนกัน เพราะเราก็ต้องซื้อวัตถุดิบ ซื้อนู่นซื้อนี่เพื่ออทำให้เรามีโอกาส ได้วัตถุดิบมากขึ้นนะครับ อ่ะเนี่ย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ quest เราต้องพยายามไล่ทำ quest หลักของเราเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้ปลดล็อก วัตถุดิบที่หายากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ เราสามารถเอาไปขายในตลาดเพื่อให้ได้ได้โก ในจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็พยายามไล่เก็บ quest พวกนี้ไปไหนไปดู Order Daily ของวันนี้หน่อยว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยนะครับ ก็อย่างอย่างที่บอกไปมาดูที่ task board ตรงนี้แล้วก็ดูออเดอร์ของเราว่ามันมีอะไรส่งได้บ้างในบางอย่างมันก็ส่งแล้วก็โอเคอยู่ แต่อย่างไม้อย่างเงี้ยผมก็ อ่าส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยส่งแบบห้าสิบอันเงี้ยมันได้แค่ร้อย coin มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เราเก็บสี่ร้อยแล้วได้ได้เพชรคุ้มกว่า แต่อย่างอันเนี้ยเกนโบอย่างเงี้ยโอเคมันก็ คุ้มอยู่ได้เป็นพันเลยพัน coin นะครับ แล้วก็รอตรงเนี้ยมันจะ random reset ใหม่นะในใน task ที่เราส่งไปแล้วอ่ะ อืมประมาณห้านาทีนะครับ เนี่ยพยายามโฟกัสอันที่มันเป็น pixel dollar ดีกว่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ นะครับ ตอนนี้ก็คือ Energy เรากลับมาพอสมควรแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวจะพาพาไปดูว่า Energy ที่เหลือเนี่ยไปทำอะไร แล้วก็ไป อ่า รับของพวกเมื่อกี้ด้วยนะครับ ที่เราไม่ได้รับเอาไว้เนาะ เนี่ยอย่าง popberry อย่างเงี้ยถ้า Energy เหลือๆก็ปลูกไว้ได้ใช้อยู่แล้วครับ แล้วก็มันโตเร็วด้วย อ่า เนี่ยนะครับ ก็มาเอาของตรงเมื่อกี้ที่ ผมบอกแต่ละจุดเอาไว้อะในจุดนี้ Pumpkin Seed เนี่ยนะครับ ก็มากดรับปุ๊บ มันก็จะได้มา Orange Pumpkin Seed ตัวนี้มันก็จะมีออเดอร์ที่เราต้องส่งเหมือนกันตัวหัวฟักทองเนี่ย อืม แล้วก็ Candy ตัวนี้ด้วย Candy Seed Candy Cotton Cotton Candy Seed อืม Energy เหลือๆเนี่ยก็มาปลูกปลูกอะไรทิ้งๆไว้อย่างงี้ก็ได้ครับ หลักๆอ่ะ Popberry แล้วก็เกนโบอย่างเงี้ยก็ได้ใช้บ่อย นะก็พยายามปลูกปลูกไว้นะครับ อย่าปล่อยให้ Energy มัน เสียเปล่า แต่วันหนึ่ง อ่าพอ reset กลับมามันไม่ได้ reset จนเต็มนะครับ มันก็จะ reset ตามเวลา แค่นั้นเอง ปึ๊บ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  นะอันไหนยังไม่ใช้บางทีผมก็ยังไม่ได้ตัด เอาไป เพราะว่าเปลืองพลังงาน โอเค แล้วก็มาเก็บไอ้นี่ได้อีกรอบพอดีเลย ถึงเวลาของมันละ ปึ๊บ อ่า รู้สึกว่ารอบนี้จะได้เยอะกว่ารอบที่แล้วเยอะเลยนะครับ ได้มา ยี่สิบเอ็ด ticket อ่ะ เนี่ย หลังจากเราเล่นเสร็จอ่ะ มันก็จะครบประมาณหนึ่งนาทีเท่ากันพอดีเลย หลังจากที่เราปลูก popberry เมื่อกี้เอาไว้ เราก็ ไปไล่เก็บได้แล้ว เพราะว่าเล่นเกม อ่า ทุบหัวฟักทองเมื่อกี้มันหนึ่งนาทีเท่ากัน ครับ ทีนี้เราก็มาไล่เก็บเกี่ยวผลผลิตของเราเลย ไล่เก็บให้หมด แต่ candy ผมจะเหลือไว้ก่อน เพราะว่า ขี้เกียจเอาไปเก็บด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่ ไว้มีออเดอร์แล้วค่อยมาตัดออกไป ที่เหลือถ้าเราอยากจะปลูกอะไรต่อเราก็เอามาปลูกทิ้งๆเอาไว้ ไว้มีออเดอร์ค่อยค่อยมาตัดแบบนี้ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ตัดเก็บมันทันที เพราะว่าการตัดมันก็ใช้ energy เหมือนกัน นะครับ สำหรับสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ นั่นก็คือมาไล่กลับมาอ่าไล่ไล่เช็คออเดอร์อีกทีว่า มีอะไรบ้างที่เราพอจะส่งได้แล้ว หรือว่ามีอะไรที่เราพอจะปลูกส่งได้ทันเวลาก่อนมา reset ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มานั่งดู ปึ๊บ อ่า เกนโบอย่างเงี้ยส่งเลย ถ้า wood เงี้ยผมไม่ส่ง ใบ clover สามแฉก อ่ะ อันนี้พอได้อยู่ อ่ะ ถ้างั้นเราก็มาซื้อ อ่า seed ของตัวใบ clover เอาไปปลูกซะหน่อย จริงๆเราซื้อเผื่อไปปลูกเผื่อๆไว้เลยก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้อง ไปไปมาๆบ่อยเนี่ยถ้า energy เหลือเยอะก็ซื้อเผื่อๆไปเลย สัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อันไปเลย ไป ไปหา land ลงกัน จะได้ไป อ่า กดเอาของอย่างอื่นด้วย พวกไข่ไก่อะไรพวกเนี้ย โอเค มาเอาไข่ไก่ปุ๊บ แล้วก็ ไอของที่เราจะปลูกก็มาปลูกทิ้งไว้เลย ปุ๊บ อ่ะมาไล่ปลูกให้เต็ม เอาให้หมดเลยนะครับ ช่องจะได้เหลือ แล้วก็ รดน้ำ โอเค รดให้ครบทุกช่อง โอเค แล้วก็ย้ายมาอีกแลนด์หนึ่ง มาไล่เก็บของของเราไป นะผลผลิตที่ ปลูกปลูกไว้อันไหนคิดว่ามันใกล้หมด แล้วเออจะพกติดตัวไว้เผื่อมีออเดอร์จะได้ส่งได้เลยเงี้ยก็ เก็บติดตัวไว้นะครับ คืออย่างบางอันมันใช้เวลาค่อนข้างนาน อย่างเกนโบอย่างเงี้ย ก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน จริงปลูกทิ้งไว้ก็ ก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่เราก็กลับมา ระหว่างรอตัว clover เนี่ยโต ช่วงเนี้ยถ้าไม่มีอะไรทำแล้วก็ Energy ใกล้หมดด้วย ก็เดี๋ยวเราจะไปแช่ซาวน่าเพื่อชาร์จ Energy กัน แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน เอาของที่คิดว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วในระหว่างวันก็มาเก็บเก็บไว้นะครับ ตัวไข่ผมเก็บไว้อีก storage หนึ่ง ตอนนี้ Energy เราเหลือแค่ สิบสี่จุดเจ็ด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเนี่ยก็คือการเข้าไปแช่ซาวน่านะครับ เพื่อชาร์จ Energy มันจะไวกว่ากันเยอะเลย ระหว่างที่รอเนาะรอผลผลิตเราโต เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ Energy ในการไปเก็บ เก็บเกี่ยวผลผลิตของเราเพื่อมาส่ง ออเดอร์นะครับ โอเค ระหว่างนี้เราก็มาแช่ซาวน่าทิ้งเอาไว้ นี่ วันหนึ่งมันจะมี limit อยู่นะครับ แช่ได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ Energy ที่เราสามารถมาชาร์จได้ในซาวน่า โอเคครับ หลังจากชาร์จอ่า Energy ที่ซาวน่าเสร็จเราก็สามารถกลับไป อ่าเอาผลผลิตของเรามาส่งออเดอร์ แล้วก็ถ้า Energy เหลือก็คือไปปลูกอะไรรอไว้เพิ่ม แล้วก็ไล่เก็บพวก ไข่ไก่พวก น้ำผึ้งอะไรพวกนี้นะครับ แร่ ในระหว่างนั้น จน Energy เรา ไม่พอใช้แล้ว อันนั้นก็คือจบวัน หลังจากนั้นเราก็ต้องไปยืนชาร์จ Energy รอข้างนอกนะครับ อันนี้ก็คือ loop ในหนึ่งวันที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็แล้วแต่วัน บางวันก็ได้ออเดอร์ที่มีเพชรเยอะ บางวันก็ ไม่มีเลยแบบนี้ก็มีนะครับ random มาเจอแต่เป็น coin ล้วนๆเลย ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เวลาเราลงคลิปนะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกับการ เล่นเกม Pixel นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I'm gonna.